ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านของแอดมินนะครับเด้อ มาเบิ่งแอดมินพาพ่อแม่พี่น้อง FC ร่วมบุญกันเข้ามานะครับเนาะ เอามาเบิ่งบรรยากาศกันแล้วสิพามานะครับเนาะ ก็คือนะครับเนาะ แอดมินร่วมกับ FC นะครับ มาร่วมบุญไปนำกัน มาเสียบต้นเงินบ้านแอดมินเองนะครับ พี่น้องเด้อ
บ้านเกิด
บ้านเกิดเนาะครับเนาะ เป็นบุญนะครับ บุญกฐินนะครับเนาะ เดินทางมานะครับเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศนำกัน เดี๋ยวแอดมินมีช็อตเด็ดนะครับเนาะ เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ครับเนาะ ก็บรรยากาศนะครับเด้อ ก็มาเฮ็ดต้นเงินถวายไปนำกันครับผมเนาะ เดี๋ยวอย่าพลาดนะครับเด้อ เนาะ แล้วก็ประเพณีบุญนะครับเนาะ บ้านเฮานะครับเนาะ เนี่ยก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ก็ไทบ้านเฮาก็มาร่วมบุญเหมือนกันนะครับเนาะ บุญครับผมเนาะ ครับผม ครับผม ครับผมเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศนำกันสำหรับมื้อนี้ก็เป็นประเพณีนะครับเด้อ ก็แอดมินขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านเพิ่นแล้วนะครับเนาะ ก็รอติดตามนำกันนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อว่าแม่ครูหอมเพิ่นฝากร่วมบุญมานำกันนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ
ใช่ทาไม่นะ
ครับผม
หวดวัดนั่นแหละ
เนาะครับเนาะ เนาะ รอมาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ฟัง
บ้านสวน บ้านสวนปันปัน
บ้านสวนปันปันเหรอ เพจใหม่เหรอ
เพจใหม่
ฝากกดไลค์ ฝาก
ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ บ้านสวนปันปัน
มาเสียบต้นเงินไปนำกันนะครับเด้อ ทางเจี๊ยบ 165 มหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนซื่นนะครับเนาะ ครับผมเนาะ ก็คือประเพณีบ้านเฮาเนาะครับเนาะ นะครับเนาะ คือ บุญกฐินครับผมพี่น้องเอ้ยเอามาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา ผู้ใดเข้ามาก็คือคัดกรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ สามารถเข้ามาได้คัดกรองมาแล้วครับผมเนาะมี คัดกรองเรียบร้อยตรวจวัดอุณหภูมิเนาะครับเนาะ ก่อนจะมาสำหรับ มามื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ตา พ่อผู้ใหญ่ นะครับเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศ พร้อมกันครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้ อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อแอดมินที่มีเรื่องมาเล่าสู่ฟัง มื้อเช้านี่นะครับเนาะ แอดมินขึ้นไปหาปู่ตานะครับเนาะเพราะว่า นะครับเนาะ พ่อผู้ใหญ่ เมื่อเช้าเนี่ยขึ้นไปหาปู่ตา ปู่ตาเพิ่นว่าฝากเงินมาทำบุญ59 บาท ครับผม เพราะว่าไปเมื่อเช้านี่ ปู่ตาว่าพ่อจะฝากเงินมานำ59 บาท เนาะครับเนาะ ฟังเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเบิ่งเอาครับผมเนาะตามนั้นครับผม กำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับเด้อเดี๋ยวเรารอเบิ่งบรรยากาศไปกันครับ
บรรยากาศวันที่
นะครับเนาะไทยบ้านเฮานะครับเนาะอีสานบ้านเฮาไปสิล่ะพี่น้องเอ้ยงามบุญงามหยังกัน
บ้านเกิดค่ะบ้านเกิด
บ้านเกิดนะครับมาร่วมบุญน้ำกันนะครับว่าเพิ่นก็มีจุดคัดกรองนะพี่น้องเด้อ แต่มีแต่ไทยบ้านเฮานี่ละนะครับเนาะก็มาร่วมบุญไปน้ำกันนะครับเนาะตั้งแอดมินเกียบเพิ่นก็กำลังเสียบต้นเงินเนาะครับเนาะ
ครับ สำหรับ นะครับท่านสจ
นะครับเนาะ ครับผมเนาะมาเบิ่งบรรยากาศกันทางเกียบหัวหน้าเพิ่น มอบของนะครับเนาะ
ครับครับโอ้เป็นภาพที่สวยงามนะครับ
โอ้ยที่นี่เห็นเบิดนะ
นะครับเนาะ
โอ้โหเบิดบ่ได้หรอก
นะครับเนาะ
ว่าเห็นเบิดภาพงาม
ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ
ทีมงานขอบคุณเจ้าภาพนะครับเด้อลูกค้ามาทอดแล้วมาจากโรงแรมว่าร่ำ
มาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ
เดินทางภาคที่นี่งามงามจนเบิด
เดินทางกรรมการเจ้าพี่น้องของสมองเฮา ขอสวัสดีครับขอบคุณครับ
แง่เลย
นะครับเนาะเบิ่งไปบรรยากาศของครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ นะครับพี่น้องเอ้ยแล้วไอ้เมี่ยงว่า พ่อแห่บอก
แห่อยู่ค่ะพี่น้อง FC
นะครับคือแห่จักหน่อยนะครับเด้อ
ค่ะเอาบุญน้ำกัน
ขอบบุญน้ำกันขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ
ไปหลายบ้าน
สำหรับการ รับชมรับฟังนะครับเด้อ อย่าลืมพี่น้องเอ้ย ปูตาฝากมา
ที่แม่บ้าน
59 บาทนะครับเนาะ
ต้นนี้ต้นนี้แหละ
อยู่ในต้นนี้นะครับเด้อ
ลูกหลาน ทางช่องยูทูบของ
ประมาณนี้นะครับเด้อ
คุณนะครับ และนางเกียบเฮานะครับ
บ่อยากจักหน่อยจะได้
ของศาลานะครับ
แห่นำกันจักหน่อยนะครับเนาะ บ่
นะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชม
ผู้ใดแห่ได้ออกช่องยูทูบนะครับ
ติดตามนะครับเนาะ
7165
เดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศแห่ไปกันครับ ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ เอามื้อนี้แอดมินพาพ่อแม่พี่น้องมาร่วมบุญนะครับเนาะ ร่วมบุญแห่กฐินไปนำกันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ อยู่บ้านแอดมินเองนะครับเด้อ ได้ต้นนะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เป็นการแห่กฐินนะครับเนาะ ทางช่องมานะครับเนาะ บ้านเกิดเจ้าของนะครับเนาะ พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สำหรับเอฟซีที่ร่วมบุญกันเข้ามานะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นบุญกฐินนะครับเนาะ ครับผมเนาะ มีแต่ไทบ้านเฮานะครับเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศแล้วกันครับ นะครับเนาะ การแห่เหมือนกันนะครับเนาะ ครับเนาะ ต้นเงินของทางช่องนะครับเด้อ ครับ เอฟซีร่วมกันเข้ามาแล้วครับเนาะ แม่ครูหอมมันก็ฝากมาคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อันเดียวนั่นเพราะว่ามันย่างเอานะครับ ภาพอาจจะบ่ชัดเจนนะพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ ก็บรรยากาศนะครับเด้อทางช่องเอสโคนเฮียนมา เป็นบุญอยู่บ้านนะครับบ้านแอดมินเองนะครับเนาะ ก็ FC แน่นะครับเนาะทางช่องแน่นะครับเนาะเป็นบุญบ้านของนะครับเนาะ ครับเนาะ เดี๋ยวแอดมิน สิพาเบิ่งบรรยากาศ เราจะมาขอโชคนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ครับเนาะ นี่คือปู่บุญคุ้มนะครับเนาะ ปู่บุญคุ้ม บ้านแอดมินอยู่นี่นะครับเนาะ ครับผมเนาะ นะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศไปกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมก็เบียนไปเลย59 บาทนะครับเนาะแอดมินก็จะโซ่ให้เบิ่ง เนาะก็คือบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ นี่ครับเนาะก็เป็นทีมงาน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่น ค่าแห่ตามที่จริงเพิ่นจะ เป็นบุญเนาะครับเนาะมื้อสุราเพิ่นจะได้แห่เนาะแต่มื้อนี้เพิ่นจัดไปพิเศษพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทีมงาน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ ฝากขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟังนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับแล้วเอาตอนนี้ก็ครบกันแล้ว เดี๋ยวจะได้ถวายเพราะว่า ผมเองก็ นะครับเนาะ
เป็นคนติดตามเป็นล้านเด้อเตรียม165 Channel
ผมเนาะ
ตอนนี้ก็ยังแสนละเนาะ ติดตาม มันเป็นเรื่องที่น้ำมือของเด่น
นะครับเนาะคือบรรยากาศนะครับเนาะ
แค่สามรอบสามอย่างนะครับเด้อ
มีวันรวมค่ะมหาเฮง
นะ
จะเป็นมือทอดถวาย
ครับผมครับผมบ่ไปหยังครับฝากไว้ครับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนะครับเด้อ ครับผม
ที่ น้ำปัจจัย
ครับผม
ร่วมสร้าง วัด
ครับผม ครับผมครับผมเอา
ขอบคุณทางด้านสจและทีมงานครับที่ได้มาร่วม
จบบรรยากาศงานรำ
บุญมหา
โอ้ครับผม
ครับ มีภารกิจหลายบ้านบ่เฉพาะบ้านเฮาครับก็จะไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปร่วมทำบุญ ครับทุกหมู่บ้านเพราะว่าเป็นของคนของประชาชน
สวัสดีค่ะ
บ้านใดเป็นไปเฮ็ดให้เพื่อกันมาทุกบ้าน
วัดบ้านแอดมิน
ฉะนั้นจึงขอขอบคุณขอบคุณ ครับทุกสิ่งทุกอย่างให้เดินทางโดยตลอดปลอดภัยของทีมงานมีแต่ความสุขความเจริญ ความดีอย่างอาหารมาทาง ลูกหลานบ้านเฮาครับที่มีจิตศรัทธาได้นำเดี๋ยวบอกเราเอาสิโกพวกเพื่อนฝูง มาเป็นต้นผ้าป่าแต่ว่าเป็นต้นผ้าป่าให้แก่ ได้ทั้งบ้านทั้งเป็นบ้านเกิดเมืองนอน
ผู้แก่เพิ่น
ฉะนั้น
นะครับ
ทางผู้ใหญ่
แห่มา
ทุกคนก็ขอขอบคุณขอบคุณ
ต้อนรับนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ
ไปยังทีมงานที่ลูกหลานเฮามีน้ำจิตน้ำใจที่ได้เป็นศรัทธา มีจิตศรัทธามาร่วมในองค์มหากฐินนี้ฉะนั้นจึงขอขอบคุณขอบคุณ มีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ตามข้อที่12ข้อ14เพิ่นว่า หลังจาก บุญเขาจะได้อีกแล้วว่าบุญเขาสร้าง หลังจากบุญเขาสร้างแล้วว่าบุญออกพรรษา หลังออกจากบุญพรรษาก็มาทำเป็นบุญมหากฐินฉะนั้นพี่น้องเอาเหตุการณ์เหตุการณ์ข้อ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้เรื่องตามปกติของเราที่เขาเคยเห็นเคยมวนเคยทำเนื่องจากว่า โควิดมันยังระบาดอยู่เนาะฉะนั้นโดยความเป็นห่วงของทางรัฐบาลเพิ่งจะขอ ก็ให้เต็มที่นะครับเนาะเล็กๆน้อยๆตามประเพณีนะครับเนาะ นะ นั่งเทียบความได้รุ่งเนาะให้ท่านเข้ามาพบกับจัก ให้พวกนางเทียบ อัธวิชัย ครับ แล้วก็ได้นำต้นผ้าป่ามาสมทบบุญกฐินทางนี้หลายผู้หลายคนพร้อมนั่ง หลายนั่งที่ จำซื้อลูกหลานไม่ได้เนาะ นางมุ่งครับนางมุ่งนี่นายรุ่ง นางมุ่ง ไม่พุ่งเนาะ โอ้ยจำชื่อยากหากว่าเป็นหยัง เอาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง จะคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในหน้าที่การงานและการเงิน
เนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟังนะครับเด้อ
ที่ลูกหลานจะเฮ็ดได้ทำเพื่อความเจริญ
สำหรับแอดมินก็
ก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อทุกสิ่งทุกอย่างสาธุ
ครับ
แจกนางรำคนละ20
<laughs>
นี่ล่ะลำเราถึงเลยนะนี่ล่ะเอ้ย
ครับผมเนาะ
เฮ็ดหยังก็ได้
ครับหลังจากเสียงเพลงเสียงแคนคลึกครื้นนิดหนึ่งนะครับเนาะพ่อเป็นพิธีที่ลูกหลานเพื่อได้เดินทางมาเพื่อได้นำผ้าป่ามาเข้ากับมาแห่พอเป็นพิธีอ้อมศาลาเช่นพอตอนแรกคิดว่าจะได้แห่อ้อมบ้านอ้อมโน่นแต่ทางราชการเพิ่นว่าห้าม
โมมี่
เพิ่นห้ามบ่ให้แห่ไปขบวนใหญ่ฉะนั้นเฮาก็เฮ็ดน้อยๆพอเป็นพิธี
ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ
หลังจากนั้นเด้อลูกหลานนำทีมคณะของเฮา
เดี๋ยว ไปรอเบิ่งบรรยากาศกันครับผมวันนี้แอดมินจะพามาขอโชคปู่
มา
ที่รักสมรักษาบ้านแอดมินนะครับเด้อ คือปู่บุญคุ้มเนาะครับเนาะ มีรูปปั้นเหมือนเนาะครับเนาะ ปู่ใหญ่เนาะครับเนาะผู้ใดไปไผมาก็ต้องมากราบมาไหว้เด้อพี่น้องเด้อ ปู่บุญคุ้มครับผมเนาะ ก็คือเพิ่นเป็นผู้สร้างบ้านการเมืองแอดมินจะมาทำความสะอาดก่อน แล้วสิว่าจุดธูปขอโชคขอลาภ ครับ สำหรับเลขธูปนะครับเด้อที่แอดมินจุด มื้อนี้นะครับขอปู่บุญคุ้มนะครับเนาะ มาร่วมงานบุญนะครับเนาะเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้โชคโชคลาภ เงินทองใหญ่ขาดสนนะครับเด้อ เอาเลขธูปที่แอดมินได้จากปู่นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ ก็เป็น445ครับผมเนาะ445หรือว่า544นะครับเนาะ พี่น้องเอ้ย พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อแนวทางที่หาฝากกันมักชอบบ่นะครับเนาะคันบ่มักก็บ่ต้องลงทุนคันมัก ก็จังว่าเนาะครับเนาะ445ครับผมเนาะขอพรปู่อยู่บ้านเกิดแอดมินได้ครับเด้อ จากขอปู่บุญคุ้มเนาะครับเนาะตามที่แอดมินเห็นมาร่วมงานร่วมบุญนำกันมื้อนี้ นะครับเนาะ ตามนั้นได้ครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
นิ่งร้อยเลย มาไปถึงช่องเลย โอ้ 2 ชั่วโมง 60,000 แล้วกัน
เป็น 445 เนาะครับเนาะ เป็น 445 สำหรับเลขธูปขอปู่เนาะครับเนาะ ที่แรกวางไว้ ตั้งไว้ ธูปเทียนฮ้อนเนาะครับเนาะ ก็เลยอันนั้น แอดมินเลยเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับเนาะ ธูปเทียนเพิ่นฮ้อน เพิ่นละลาย เทียนละลายครับพี่น้อง เลขงามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ 445
โอ้โห ไม่ใช่
หรือ 544 นะครับเนาะ หรือ 445 เนาะครับเนาะ เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ